สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่คนกันแล้วกันครับ มื้อนี้แบบฟ้าวๆ ครับ เห็นบ่ครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงก ระโงกเหลือง คืนก็เอาแนวแล้วครับ ยามมื้อเช้าก็เลยมาเบิ่งอีก โอ้ย กำลังออก ขากล้องก็ลืมถือมา จิ้มไว้ก่อน จิ้มไว้ก่อน กำลังขึ้นเลย เบิ่งว่าเห็ดระโงกขาวสิออกบ่ เมื่อคืนเอาเห็ดระโงกขาวแล้วครับ จะสวยงาม เบิ่งนะ แนวใส่ก็ได้ โอ้ย บ่ได้เตรียมมาเลย กำลังออก รอติดตามกันแล้วกันครับ เห็ดกอ เห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก สวยๆ ครับ มีอีกบ่น้อ รอเบิ่งครับ ได้แล้วครับ เห็ดดิน อันนี้อยู่นาเจ้าของเลยครับ โฟกัส แล้วก็ได้เติมกันครับ กับตัวเอาไปเมื่อคืน มาเจอเห็ดไข่ครับ ดอกใหญ่นะ โอ้ย มีดอกเดียวนี่บ่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดใครก็ไม่รู้ สวยๆ ครับ หอม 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 มันมาโน้ย จะทำนี่บ่เนาะ เดี๋ยวออกหน่อยเถอะปะ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ระโงกครับ โอ้ย ระโงกขาว หาตัว หาตัว เนี่ยครับ พุ้นครับ โอ้ จนสิเฒ่า ใกล้สิเฒ่าละ นี่ก็มีดอกหนึ่งนี่ เห็นบ่ครับ ข้างในนี่ ขออนุญาตเอาแล้วกันครับ เอายากดอกนี่นะครับ โอ้ย จนสิเฒ่าซื่อ ขออนุญาตเก็บไปแล้วกันครับ ครับ จนสิเฒ่าเนี่ย บ่เฒ่า ดีคือเก่า จัดไปครับ ไปเติมกัน มันจะไปหาอีกดงหนึ่งอยู่ครับ ดงอยู่บ้านห้วยขวาง ได้อยู่หั่นละมื้อนะ ได้บักหลายเลย รอติดตามกันแล้วกันครับ ว่าสิเซาถ่ายไปอีกป่าหนึ่งครับ มาเห็นอันนี้ครับ โอ้ย แม่เห็ดเผิ้งสาดแม่เนี่ย อุ้ย พุ้นน่ะ ดอกหนึ่ง โอ้โห สุดยอดในความแซ่บเลยครับเนี่ย อุ้ย หักทิ้งไป นี่กำลังสวยนะครับ ดอกหนึ่ง อุ้ย เห็ดเผิ้งสาด แม่นบ่คือเห็ดเผิ้งสาดหรือเห็ดเผิ้งยูงวะ ว้าว มันๆ ครับ มันๆ ไป โอ้ นั่นอีกดอกหนึ่ง พุ้น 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 ห่วย พุ้น ดอกหนึ่ง ไว้ สักก่อน สักก่อน โอ้ มีตัวน้อยเข้ามานำ โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ เกือบเหยียบ โอ้ย เกือบเหยียบเพิ่น หมาน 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 มีอีกบ่ อีกไหม อีกไหม โอ้ย นี่ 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 เฮ้ย นี่ครับ โอ้ มีขากล้องครับ เขาเอิ้นว่าโชคหมานหำโป่ง มดแดงกัด ยุงก็หลายๆ ครับ หางมัก หางมัก รอติดตามมาแล้วกันครับ มาครับพี่น้อง มานี่ มาป่าที่สองกันครับ มันมา มันมา อุ้ย นี่ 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 งัดมันขึ้นมา มันก็เห็ดระโงก เห็ดระโงก อยู่ในป่า ตอนนี้มีตากล้องแล้ว น้องชายเขาก็มา น้องชายเสื่อมเด็กปวดตา ตาตูบอยู่
เออ เบิ่งไว้แค่นั้นล่ะ
โอ้ย อยู่ดงห้วยขวางไอ้บอกออกหลาย
เออ ออกหลาย เฮาต้องไปมื้อนี้
ดงนั้นเคยเอานะ
เดี๋ยวอยู่ทางหลังเจ้านั่น
โอ้ย มันก็ดีอยู่นะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
พอได้แกงสูตรน้ำแบบหอมๆ อยู่บ่จัก
ซดน้ำแซ่บ
ซดน้ำมันหน่อย
ใส่ผักติ้วไปเฮา เอ้ย แก้ว เอาใบสมมงเนาะไปใส่เนาะ ใบมงแล้วเนาะ ต้นมงก็อยู่หั่น
ดี
ใส่หมากมันก็ดี มีจัก ใส่หมากก็ได้
พูดดอก พูดบานอยู่พู้น
มันก็บ่ดี เห็ดปวกก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ จังซี่บ่ดอกหนึ่ง
พู้น พู้น อยู่ทางหน้าบานเปื้อเวอร์อยู่พู้น
บานก็เป็นห้อง ก็ได้ว่าพ่อว่าอยู่นี่ อยู่ไสก่อน
พู้น อยู่พู้น ทางหน้าพู้น
ว่าอยู่นี่มีดอกหนึ่งอยู่ อันดอกบานน่ะเห็นอยู่
บ่แม่นมันมีไข่มันนำอยู่จ้ะ
เดี๋ยวต้องมาเคลียร์เบิ่ง เอ้ย จะสวยงาม
อยู่ไสล่ะอีกวางหนึ่ง แล้วว่าอยู่ไสล่ะ ฮะ
ตัดก่อน ครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ยาวๆ สำหรับคลิปนี้ยาวๆ ไป
นั่นแหละว่ามันบ่แม่น สงสัยถิ่มโลด สิมาเอา
แม่นบ่พี่น้อง อันนี้กินได้บ่นี่ เก็บเมือถามผู้เฒ่าก็บ่เสียหาย เก็บมาถามเพิ่นก่อน กินบ่ได้เฮาก็ถิ่ม เห็ดเผิ้ง
จักดอก ฮะ
หลายดอกอยู่
ใช่ละ หลายดอกจ้ะ
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง มา
ที่ห้ามว่าเห็ดเผิ้งนะ
อีหยังมันยังออกเป็นหมู่กันเหรอวะ
เห็ดเผิ้งหมู่
เอามันมีเชื้อ
มันบ่มั่นใจกิน
เชื้อมันมี
ก็หาได้ก็เป็นหมู่เลยก็ได้เห็ดเผิ้งสาบ อุ้ย สวยๆ งาม
สวยๆ งาม ดอกนี้งาม
โอ้ ดอกนี้
นี่ ดอกนี้งาม
คือได้เหยียบ ฟังเสียงนกเสียงกาไปครับ
บีเจ้าเห็นเบือนี่จะได้ใช่ มาหาอีหลีแบบได้หลายโทรศัพท์
<coughs>
ดอนใด ดอนใด
วัดนาคู วัดนาคูไปเลย
<laughs> ได้หลายเลย พอแกงเลยเด้ พ่อใหญ่ซี บ่ออกบ่
<laughs> ตายมึงเลย
อยู่ แต่ว่า
ครับ เอาเลย เผิ้งนั่นแหละ เห็ดเผิ้งนี่ ว่าก็ว่าผมมักเห็ดเผิ้งหลายกว่าเห็ดระโงก
บีเลอยู่ปี
เอาหน้าคิดที่ล่ะ
แต่มันเน่าแม่ โอ้ มันมีเชื้อมันได้นี่เนาะ พ่อใหญ่ซีเนาะ เนาะ
เฒ่าบ่ได้ดอก
นี่มันเฒ่าแล้วนี่ตัวนี้ ปะไว้นี่แหละ ให้มันเน่าอยู่นี่
มันพอแข็งๆ แน่ก็เบิ่งฐานมัน เบิ่งตีนมันตัว
เห็ดหยังนี่
เห็ดเผิ้ง
เนี่ยมันมีเชื้อมันอยู่ ตัวตายก็ตาย
มันถ่ายมันก็เบิ่ง ตากล้องก็ได้ แหน่
ตัวหอมดีเลยว่ะ
โอ้ย ได้แกงหม้อใหญ่อีกแล้วเฮามื้อนี้
มาทางนี้บัด ไปนี่มองมันออก
โอ้ย นี่ดิ หาดีๆ ก่อนเห็ดเผิ้ง
เห็นอยู่บ่
ปวด อู้นี่ โอ้ย หาสักก่อน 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 นี่ โอ้ พอดีสีเหยียบ โอ้ย ขึ้นอีกจังซี่ละแม่
โอ้ มันขึ้นแหย่ ปะไว้โลด ปะไว้โลด เป็นเชื้อมัน ให้มันเป็นเชื้อ
โอ้ นี่ นี่ดอกนี่ โอ้ พี่ โอ้
มันออกเป็นเชื้ออยู่หั่น มันเน่า
มันเน่าโลด นี่แหละ นี่มัน นี่มัน
มันไปเก็บเอามา น่า ดอกหนึ่งนั่นน่ะ งามอยู่นะ
เดี๋ยวดูนี่
แม่นอยู่บ่แม่นเว้ย
บ่ อันนี้ดี
นั่นเด้ ก็ว่าดอกนั่นตัว
อย่ามาบอก อย่ามาบอก
เจ้าก็ว่าดอกหนึ่งเว้ย โอ้ เห็ดระโงกเหลืองนะแม่
นี่ดี ม่วนเถอะวะ โอ้ เน่า
ปะไว้โลด
โอ้ย แม่นมากแต่เมื่อวานนี่เหมาะเลย เดี๋ยวออกอีก มื้ออื่นก็ได้ มันออกอยู่เรื่อยๆ
เชื้อมันเน่าเนาะ เพราะคนบ่เข้าได้นี่ ฝนตกคราวหน้ามาโลดแล้ว มาก็ได้โลดแล้ว เมือคนละตา คนละตา ไป เข้าไปพี้ อิหยัง
กด ครับ นี่
ไสล่ะ เห็ดอยู่ไสล่ะ เจ้าเห็นเห็ดอยู่
นี่ ไส คือถ่ายแล้ว คันมันสต็อปก็ตัวนี้ นี่ดิ ยกมาเลยนี่ นั่น พู้นน่ะ หาเบิ่ง เอาเบิ่ง
ออนซอน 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 พี่น้อง เห็ดหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลี มาหานำกันนะครับ อยู่ดอนวัดนาคูครับ ดอกมันครับ กำลังจูมแหม กำลังบานขึ้น แบบงามครับ อุ้ย หลายครับพี่น้อง เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ บอกได้ว่าหลายอยู่ดอนวัดนาคูครับ เข้ามาดอนมีแต่หอมเห็ดอย่างเดียว บ่เอาหลายดอก เต็มย่ามนี่ก็เซา ตอนนี้ก็ได้ประมาณใกล้สิเต็มแล้วครับ เต็มย่ามนี่ก็สิไปเทไว้ซะก่อน จั่งสิมาเอาใหม่ครับ บ่ทันได้ย่างฮอดไสอยู่พี่น้อง มีแต่เก็บอย่างเดียว มีฮอดบ้ง มีฮอดบ้งมากินนำครับ โอ้เลย ฮูหนูเด้นี่ สองฮู เห็ดหยังวะ อย่าว่าได้เห็ด เห็ดหยังวะนี่วะ บ่ฮอก มันพอดีหา
นี่ นี่ นี่
บุญ หนึ่ง สอง สาม ดู หลาย หลายพี่น้อง หลาย หลาย อุ้ย แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว ฮูหนูเด้นี่ ฮูหนูอีหยังวะ ข่อยว่าหนูหวายบ่จักเป็นจังซี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ออกหลายพี่น้อง ออกหลาย ใกล้สิพอเลยล่ะ
บ่พอดอก
สิเอาดอกหุ่นเจ้า
โอ้ย
ข่อยเอาดอกนี่
ที่แล้ว โอ้ อยู่ที่สาม มา
สาม สี่ มีวางเดียวเป็น 10 พี่น้อง โอ้ เก็บก็สิบ่ไหว โอ้ นี่อยู่ทางหลังนี่ก็มีอีกเลย แกงเห็ดเผิ้งนี่ก็ดีอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย
ดีบ่เห็ดเผิ้งนี่
นี่ นี่ นี่
นี่ฮะ ดอกหนึ่ง เห็นอยู่บ่ ใต้ต้นไม้นะ นี่ แม่นเห็ดเผิ้งอยู่ที่แบบนี้
โอ้ย เดี๋ยวแนวเสียบ โอ้ย
นั่นน่ะ เหยียบ เหยียบ เหยียบ
โอ้
ฮูหนูเด้นี่ หนูเด้นี่ อยู่ในนี่ เห็ดละสวกกับมีละดอกนี่
สรุปครับ สรุปผลงานมื้อเช้านี้
ไม่ยาก ไม่ยาก
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ครับ แล้วจะหาอีก
เหนียวบ่ทันเฮ็ด
แม่ว่า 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 มึงที่ไหน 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 มึงที่ไหน
เจ็บตาย ตายอยู่
สรุปกันแล้วกันครับ มันๆ ครับมื้อนี้ วู้ แก้ว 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 แก้ว